รวมเหตุผลที่ลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์เกือบประสบความสำเร็จ สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับซูเปอร์เซนไตทุกคนด้วยนะครับลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์นี่น่าจะเป็นภาคที่แหวกแนวที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีถึงสองขบวนการในเรื่องเดียวแต่ดันมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ภาคนี้มันไปไม่สุดเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้คนเห็นคลิปนี้มากขึ้นและก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็อย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์ซีรีส์ซูเปอร์เซนไตลำดับที่ สี่สิบสอง มีจำนวนตอนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนลูแปงคอลเลกชันสมบัติล้ำค่าของจอมโจรอาแซนลูแปงได้ถูกกลุ่มแก๊งเลอร์แย่งชิงไปเกมแห่งการตามล่าสมบัติของทั้งสามฝ่ายจึงได้เริ่มต้นขึ้นเรื่องย่อก็จะประมาณนี้นะครับโคตรไม่สมดุลและก็โคตรจะลำเอียงนี่คือนิยามสั้นๆของผมที่มีต่อภาคนี้ส่วนมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างลองค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับเนื้อเรื่องตลอดเวลาที่ผ่านมาฝั่งซูเปอร์เซนไตเขาพยายามจะออกนอกกรอบและท้าทายตัวเองอยู่เสมอครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการออกนอกกรอบครั้งใหญ่เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่มีสองขบวนการในหนึ่งเรื่องต่อให้คุณจะไม่ใช่แฟนคลับซูเปอร์เซนไตหรือว่าเลิกดูไปนานแล้วผมเชื่อว่าใครเห็นตัวอย่างก็คงจะอยากลองเปิดดูสักครั้งเพราะคอนเซปต์มันแปลกใหม่และท้าทายให้เรามาดูมากๆซีรีส์ใช้เวลาแค่สองตอนในการอธิบายเป้าหมายและก็วางโครงเรื่องเอาไว้ดีมากๆเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายแต่ก็ทิ้งปริศนาที่น่าสนใจเอาไว้เช่นกันเนื้อเรื่องหลักๆจะโฟกัสที่การตามหาสมบัติเพื่อชุบชีวิตคนสำคัญของฝั่งจอมโจรแต่นอกจากพวกเขาจะต้องต่อสู้กับพวกแก๊งเลอร์แล้วฝั่งจอมโจรยังต้องคอยรับมือกับฝั่งตำรวจอีกด้วยมันดูเป็นการต่อสู้ของทั้งสามฝ่ายที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าประวัติของลูแปงมันมีความน่าสนใจในตัวเองอยู่แล้วพอหยิบมาเป็นธีมหลักก็ยังทำออกมาได้แบบลงตัววัตถุดิบในเรื่องก็ถือว่าน่าสนใจมีทั้งจอมโจรตำรวจและก็แก๊งมาเฟียแน่นอนครับว่าใครที่เปิดมาดูหนังเรื่องนี้ก็คาดหวังว่าจะได้ดูการขับเคี่ยวกันระหว่างโจรและตำรวจและคิดว่าพวกเขาคงจะเฉือนคมกันไปกันมาแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเรื่องนี้ขาดสิ่งที่เรียกว่าสมดุลอย่างมากและลำเอียงไปฝั่งโจรแบบสุดๆถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าอยู่ที่ แปดสิบต่อยี่สิบ ได้เลยเนื้อเรื่องและ Impact ทุกๆอย่างอยู่ที่ฝั่งโจรหมดเลยครับพวกตำรวจเหมือนของแถมเลยเนื้อเรื่องคือไม่เกี่ยวกับตำรวจเลยสักนิดแค่ใส่เข้ามาให้มันดูเหมือนเป็นสองขบวนการเฉยๆจริงๆเรื่องนี้สามารถใช้ชื่อว่าลูแปงเรนเจอร์เลยก็ยังได้นอกจากเนื้อเรื่องจะเทไปฝั่งโจรอย่างเดียวแล้วอุปกรณ์เสริมทุกๆอย่างฝั่งตำรวจยังได้ใช้แค่ของเหลือจากโจรอีกด้วยขนาดผมชอบฝั่งโจรมากกว่ายังน้อยใจแทนอีกฝั่งเลยครับลองคิดภาพว่าคุณตั้งใจมาเชียร์ฝั่งตำรวจแล้วมันดันกลายเป็นแบบนี้สิครับคุณจะรู้สึก fail แค่ไหนผมเคยพูดเรื่องนี้ครั้งหนึ่งครับในไลฟ์สดแต่ก็มีคนมาบอกว่าไม่เห็นว่าฝั่งโจรมันจะเด่นกว่าตรงไหน อ่านแล้วก็ได้แต่งงครับว่านี่เขาดูเรื่องเดียวกับผมจริงๆหรือเปล่าจริงๆเนื้อเรื่องถือว่าสนุกใช้ได้เลยการตามหาสมบัติและค่อยๆเข้าใกล้ความจริงทีละนิดแต่ละตอนผมว่าทำออกมาได้สนุกมากดูเพลินๆได้จนจบอาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบฝั่งจอมโจรด้วยถ้าผมชอบฝั่งตำรวจมันอาจจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้ผมมองว่าจุดนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องการอวยฝั่งโจรมากจนเกินไปทำให้แฟนๆฝั่งตำรวจไม่พอใจถึงขีดสุดถึงขนาดบอกว่าจะไม่ยอมซื้อของเล่นภาคนี้เลยทีเดียวอีกเรื่องหนึ่งที่เคยอ่านเจอมาคือทีมงานยกเลิกของเล่นฝั่งตำรวจช่วงท้ายเรื่องซะงั้นนี่ยิ่งเป็นชนวนครั้งใหญ่ที่ทำให้หลายๆคนไม่พอใจเข้าไปอีกแต่ถึงแม้จะขาดสมดุลอย่างหนักแต่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องของฝั่งจอมโจรทำได้ดีมากๆน่าสนใจตั้งแต่ต้นจนจบถ้าแบ่งบทบาทให้ดีกว่านี้ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งภาคที่จะอยู่ในใจแฟนๆซูเปอร์เซนไตแน่นอนอุปกรณ์ต่างๆภายในเรื่องออกแบบมาถือว่าสวยงามและมีหลายๆชิ้นที่มองว่า create มากๆอาวุธในเรื่องถือว่ามีเยอะโคตรๆซึ่งก็มีทั้งอันที่ดีแล้วก็อันที่เฉยๆแต่กิมมิคที่พวกจอมโจรต้องไปไขตู้เซฟของฝั่งตัวร้ายอันนี้ยอมรับเลยครับว่าเท่และก็ create มากๆตัวละครต่างๆภายในเรื่องแบ่งฝั่งแบ่งนิสัยกันชัดเจนมีทั้งตัวละครที่ดีและตัวละครที่เฉยๆครับเริ่มจากไคลิหัวหน้าทีมลูแปงเรนเจอร์นิสัยขี้เล่นล่าเริงแม้จะดูเป็นคนกะล่อนและเจ้าคารมแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ห่วงใยเพื่อนทั้งสองคนมากๆเข้าร่วมกับลูแปงเรนเจอร์เพราะต้องการชุบชีวิตพี่ชายกลับมาแต่อาจจะเป็นเพราะเขาพยายามกระจายบทฝั่งโจรให้มันเท่าๆกันสีแดงในภาคนี้เลยไม่ได้โดดเด่นจากคนอื่นมากนักโทมะนิสัยสุขุมใจเย็นเป็นเหมือนพี่ใหญ่ในกลุ่มเข้าร่วมกับลูแปงเรนเจอร์เพราะต้องการชุบชีวิตคู่มั่นกลับคืนมาอุเมกะนักเรียนชั้นม.ปลายนิสัยร่าเริงใจดีมักจะตามคนอื่นไม่ค่อยทันเพราะว่าเป็นคนซื่อบื้อแต่ว่าจริงใจกับทุกคนลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาเป็นลูแปงเรนเจอร์มีเป้าหมายคือพาเพื่อนสนิทกลับคืนมาอย่างที่บอกไปครับว่าฝั่งจอมโจรเนื้อเรื่องดู impact และไปในทางเดียวกันมากๆฝั่งตำรวจสำหรับผมพวกเขาเป็นแค่ตำรวจที่แปลงร่างได้แค่นั้นเองที่ชอบที่สุดก็คงเป็นเคอิจิโร่ครับที่ดูจะโดดเด่นกว่าอีกสองคนที่เหลืออย่างมากถึงจะดูบ้าพลังและไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังแต่กลับมี moment เท่ๆเยอะมากส่วนตัวผมชอบตัวละครแนวนี้อยู่แล้วด้วยแต่ฝั่งตำรวจอีกสองคนบอกตรงๆครับว่าแบนราบมากๆมันก็เหมือนตัวละครทั่วๆไปดูไม่ได้โดดเด่นเลยสักนิดโนเอลอีกหนึ่งตัวละครที่โดดเด่นมากๆและดูจะมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องแต่ดันเป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบและรู้สึกไม่อินเลยครับผมว่าช่วงก่อนที่โนเอลจะโผล่มาเนื้อเรื่องมันก็สนุกอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ drop ลงนิดหน่อยตอนที่ตัวละครนี้โผล่ออกมาครับไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบนักรบคนที่หกของฝั่งเซนไตช่วงหลังๆเลยมันดูไม่มีเสน่ห์เหมือนยุคก่อนแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมเห็นบางคนเขาก็ชอบและอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากๆมีผลโดยตรงต่อเนื้อเรื่องนั่นก็คือซามิโกเดลมาตัวการสำคัญที่ทำให้พวกไคลิกลายมาเป็นจอมโจรเป็นตัวละครที่โคตรเท่โคตรมีเสน่ห์มีนิสัยรักอิสระและไม่สนใจตำแหน่งบอสเลยสักนิดมีพลังเยือกแข็งที่โคตรทรงพลัง ต้นเรื่องพวกพระเอกนี่สู้ไม่ได้เลยสักนิด ผมว่าเป็นตัวละครที่เท่กว่าฝั่งพระเอกซะอีก ส่วนตัวละครที่ดูไม่จำเป็นและไม่ต้องมีเลยก็ยังได้ คือผู้การฮิลท็อปครับ มีก็เหมือนไม่มีจริงๆ ความสัมพันธ์ของตัวละครถึง balance สองฝั่งจะดูแย่ แต่ผมมองว่า moment ความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งทำออกมาได้ดีมากๆ จากคนที่ต้องต่อสู้กัน ต้องมาร่วมมือกันในบางครั้ง จนไปถึงต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน มันทำให้ทั้งสองฝั่งมี moment เยอะมากๆ จะซึ้งก็ซึ้ง บทจะเท่ก็เท่ จนเรารู้สึกผูกพันกับพวกเขาได้แบบไม่ยาก ผมว่าจุดนี้ทำออกมาดีจริงๆครับ ดีไซน์ของภาคนี้ฝั่งจอมโจรออกแบบมาเท่ใช้ได้ แต่มันก็ดูโล้นๆเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป ส่วนฝั่งตำรวจผมเฉยๆมากเลยครับ คือมันดูธรรมดามากๆ ยิ่งไอตอนรวมร่างกันนี่คือรับไม่ได้เลย ร่างอัปเกรดของลูแปงเลสมันก็ดูไม่เข้ากันอย่างแรง เสียดายดีไซน์ที่เป็นจอมโจรมากๆ ร่างสุดยอดดันเอาไอพ่นอะไรมาติดก็ไม่รู้ ฉากต่อสู้ ผมคิดว่านี่คือจุดที่ทำได้ดีที่สุดในเรื่อง ภาคนี้ออกแบบฉากต่อสู้ได้ดีมากๆ รวดเร็ว ดูสนุก มีการชิงไหวพริบ การต่อสู้กันของทั้งสามฝ่าย มันทำออกมาดูวุ่นวายใช้ได้เลยครับ แต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่ดูแล้วสนุก และที่ต้องชมอีกอย่างหนึ่งก็คือมุมกล้องครับ ภาคนี้เล่นมุมกล้องได้หลากหลายมากๆ แถมยังถ่ายทอดออกมาได้สวยงาม ดูแล้วไม่เวียนหัว ฉากต่อสู้ดูสนุกทุกฉากจริงๆ พลังใหม่ก็มีให้เล่นเยอะ ฝั่งตัวร้ายก็ไม่ใช่มายืนง่อยๆ แต่สามารถใช้พลังจากสมบัติได้เหมือนกัน มันเลยเป็นการต่อสู้ที่เจ๋งโคตรๆ แค่ดูฉากต่อสู้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปแล้วครับ ส่วนฉากต่อสู้ตอนขยายร่าง อันนี้ผมเฉยๆกับทุกภาคอยู่แล้ว มันไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่ครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเหมือนภาคอื่นๆ เพลงประกอบ ทั้งเพลงเปิดและเพลงระหว่างดำเนินเรื่อง ผมว่าเฉยๆมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าจุดนี้มันเป็นจุดด้อยของฝั่งเซนไตมานานแล้ว คือถ้าเพลงเปิดไม่ดี เพลงอื่นๆมันจะจืดสนิททันที หุ่นยนต์ในภาคนี้ลูแปงไคเซอร์ คือหุ่นที่ดีและเท่ที่สุด ส่วนหุ่นฝั่งตำรวจเฉยๆอีกแล้วครับ ชื่อผมยังจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ มันไม่ได้ถึงกับแย่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่น แต่ว่าหุ่นที่รวมร่างกันทั้งหมด ถึงจะดูรกไปนิดหน่อย แต่ถือว่าสวยงามใช้ได้ครับ แก๊งเลอร์ ตัวร้ายหลักของภาคนี้ ผมว่าเป็นกลุ่มตัวร้ายที่มีเสน่ห์ใช้ได้เลย เพราะวางบทให้เป็นแก๊งมาเฟีย แถมไอตัวบอสมันก็เท่สุดๆ ไม่หวงตำแหน่งและอยากจะวางมือให้คนอื่นขึ้นมาเป็นบอส ความแข็งแกร่งก็เข้าขั้นโกงเลยทีเดียว จริงๆ ถือว่าเป็น last boss ที่ทรงพลังมาก แต่ว่ามันดันโดนซามิโก้กดบารมีเอาไว้ เพราะว่าไอตัวนี้มันออกแบบมาเท่เกินไปครับ ภาคนี้มีตัวร้ายหลายตัวที่น่าจดจำ เรื่องดีไซน์ อันนี้ผมจะชมฝั่งเซนไตเสมอ ภาคนี้ก็เช่นกันครับ ชุดดูลงทุนมากๆ มีหลายตัวที่สวยและเท่โคตรๆ อีกตัวที่ชอบมากๆคือเดสตา มันแข็งแกร่ง ชุดก็ดูเท่ แล้วผมก็คงจะต้องพูดคำเดิมๆครับคือน้อยใจฝั่งเซนไตดูลงทุนกับจุดนี้จริงๆฝั่งไรเดอร์อย่าไปพูดถึงครับด่าจนไม่เหลือคำจะด่าแล้วตอนจบผมว่าจบได้สมบูรณ์แบบครับไม่อยากจะ spoil เอาเป็นว่าไปดูเองก็แล้วกันที่อยากจะพูดเพิ่มเติมเลยก็คือแน่นอนครับว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องการลำเอียงทั้งๆที่ภาคนี้มีวัตถุดิบที่ดีมากๆแถมยังแหวกแนวจนใครๆก็อยากจะกดเข้ามาดูแต่ดันมีปัญหาด้านการนำเสนอซะงั้นผมว่าถ้าคุณชอบฝั่งจอมโจรคุณจะต้องรักเรื่องนี้ครับแต่ถ้าคุณชอบฝั่งตำรวจคุณอาจจะเกลียดมันเลยก็ได้ถ้าเขาแบ่งบทบาทความสำคัญได้ดีกว่านี้ผมอาจจะให้สิบเต็มสิบได้เลยแต่ก็คงจะต้องรีวิวตามความจริงครับจากใจฝั่งจอมโจรขอให้คะแนนที่แปดเต็มสิบคะแนนครับถ้าผมเป็นฝั่งตำรวจคะแนนมันคงจะเหลือแค่สามเพราะว่าภาคนี้สมดุลมันห่วยแตกจริงๆครับมันเป็นภาคที่ต้องใช้คำว่าเกือบประสบความสำเร็จเพราะว่าจุดประสงค์ของภาคนี้คือการนำเสนอสองขบวนการมาต่อสู้กันและควรจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องแต่ว่ามันดันกลายเป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวที่ผมคิดออกซะงั้นแต่ถึงผมจะมีบ่นไปบ้างแต่ก็ยังอยากแนะนำให้ทุกคนไปดูอยู่ดีนะครับเพราะว่าฉากต่อสู้ทำออกมาได้สุดยอดมากๆรับรองครับว่าไม่เสียเวลาแน่นอนทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอย่าเพิ่งให้รีวิวนี้หรือความเห็นของผมตัดสินความชอบของคุณลองไปหาคำตอบด้วยตัวคุณเองก่อนครับก็จบไปแล้วนะครับกับรวมเหตุผลที่ลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์เกือบประสบความสำเร็จแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความรู้สึกยังไงกับภาคนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเยอะๆนะครับแต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกันและเคารพความเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เรามาเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ